บันทึกแห่งฟ้า ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต Day สิบเก้า คำอธิษฐานจิตก่อนนอน บันทึกแห่งฟ้าที่รัก ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ดลบันดาลเนรมิตชีวิตของฉันได้ดังใจปรารถนา ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันได้อย่างอัศจรรย์ใจ ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันมีจิตใจที่อิ่มเต็ม สุข สงบ ฉันรู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิต ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดาย ฉันอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่โดยลำพัง ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันมีพลังงานด้านดี ทำให้ฉันมีพลังในการไปต่อในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่สร้างความเชื่อด้านดีให้กับฉัน ไม่ว่าสิ่งใดที่ฉันต้องการ และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ มันจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ปลุกดวงจิตอัจฉริยะ ดวงจิตมหาเศรษฐีของฉันให้ตื่นขึ้น ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า ฉันเกิดมาไม่ใช่คนธรรมดา แต่ฉันเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนแปลง ทั้งกายใจจิตวิญญาณของฉันในทุกอนุเซลล์ ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันได้ย่นระยะเวลาความสำเร็จให้เกิดขึ้นเร็วกว่าแสง ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับฉันราวกับปาฏิหาริย์ ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้จักรวาลร้อยเรียง ถักทอเหตุการณ์ สถานการณ์และผู้คนมาสนับสนุนฉัน ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่สร้างชีวิตใหม่ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ดังที่ฉันต้องการให้กับฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันได้พบกับรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่เกิดจากจิตอันบริสุทธิ์ ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับทุกองค์ความรู้จากห้องสมุดจักรวาล ฉันขอขอบคุณบันทึกแห่งฟ้า ที่ทำให้ฉันทรงพลัง ดุจพระเจ้าในร่างมนุษย์ ไม่ว่าจะคิดสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นจริงเสมอ ขอบคุณ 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 krujasmine Grandmaster Soul Family